ตอนนี้ทั้ง3คนประจำที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงใส่หูฟังของเขานะครับเพราะฉะนั้นพยายามอ่านปากของเพื่อนให้ออกนะครับว่าเขาพูดอะไรแต่ละคนมีสิทธิ์พูดได้แค่2รอบเท่านั้นและคนสุดท้ายก็จะเป็นคนบอกว่าประโยคที่ได้ยินนั้นคืออะไรโอเคนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะคุณป๊อปมา ทวงแล้วหนีไม่มีจ่าย
<laughs> ไม่รู้
ทวงแล้วหนีไม่มีจ่าย
ไม่รู้อะไรเลย สวัสดีนางปีศาจ สวัสดีนางปีศาจ
สวัสดีนางปีศาจ โอ้ย สวัสดี นางปีศาจ
ไม่มีแดก
สวัสด
ไม่มีแดีก
สวัสดีนางปีศาจ
โอเค ปิดเพลงครับ โอ๊ตได้ยินว่าอะไร
สวัสดีนางปีศาจ
ป๊อปพูดว่าอะไร
สวัสดีนางปีศาจครับ
สวัสดีนางปีศาจเป็นคำตอบที่ผิดครับ ประโยคที่พี่บอกกับป๊อปก็คือทวงแล้วหนีไม่มีจ่าย อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่ถูกสักคำเลยป๊อป
เดี๋ยวแล้วสวัสดีนางปีศาจคือใครวะ
อ่านปากไงต้องอ่านปากพี่วู้ดดี้ไง
รู้สึกร้อนตัว
ไม่เป็นไรรอบสองลุลามาครับ
ค่ะ ค่ะ
ผีแจกหวยรวยยกซอย ผีแจกหวยรวยยกซอย
โอเค ปีนี้หวย รวยทุกซอย ปีนี้หวย รวยทุกซอย
ปีนี้ ซวยสุดซอย
ขออีกทีขออีกที
ปีนี้ ซวยสุดซอย
ปิดเพลงครับ โอ๊ตได้ยินว่าอะไร ได้ยินว่า
ปีนี้ ซวยสุดซอยครับ
ลุลาได้ยินว่า
ปีนี้รวย อะไรนะ อะไรนะ เราพูดปีนี้หวยรวยทุกซอย
คำที่พี่บอกประโยคที่พี่บอกลุลาคือผีแจกหวยรวยยกซอย
โอ้ย เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
หวย
อะไรอ่ะ
เกือบแล้ว
แล้วมึงมาจากไหนอ่ะ
อ่านปากอ่ะ
ไม่สระอวยมันมีหลายคำป๊อปทำไมต้องเป็นคำนั้นน่ะ
นึกถึงหน้าโอ๊ตปราโมทย์
มารอบต่อไปครับปิดเพลงโอ๊ตมาครับมา รถหักหนีกรวยสีส้ม รถหักหนีกรวยสีส้ม
รถห่าง สีส้ม รถห่าง สีส้ม
รถข้าง สีส้ม
อะไรนะ
รถข้าง สีส้ม
ป๊อปได้ยินว่า
ใช่เหรอ
มึงเชื่อกูกูไปนักร้องมา10 ปี
ได้ยินว่าโอ๊ตพูดว่าอะไรครับ
ปีใหม่เลยนะ
ได้ยินว่า
รสชาติ ส้ม
อีกรอบอีกรอบ อะไรนะอะไรนะ ไม่ได้ยินท่อนสองอะไรนะ
รสชาติ สีส้ม
รถหักหนีกรวยสีส้ม โอ
อ๋อ๊
ต
รถหักหนี
รถหักหนีกรวยสีส้ม
รูปปากพี่วูดดี้ไม่ใช่กลวยเลยครับ